เอาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่านี่ฟาร์มยังครับเนี่ย
อ่าเอกอินเตอร์ฟาร์มครับ
ครับผม มื้อนี้เอาควายมาโชว์ยักตัวครับมื้อนี้
มันนี่อ่าน้ำมาสามตัวครับผม
ครับมาแนะนำให้เบิ่งนะครับว่าซื้อไว้จังได
ครับอ่านี่แจ็คสันครับ
โอ้ ควายดอนอย่างเดียวตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับผม
โอ้ โอ้มันงามเหมือนเนาะอายุยักปีครับเนี่ย
ตัวนี้ปีก็บ่าสี่เดือนครับ
โอ้ฟ้าปีสี่เดือนตัวของไงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับตัวนี้ได้เลยครับนะเบิ่งตัวนี้โอ้นี่บักใหญ่เลย
ครับตัวนี้ ลูก ลูกเก่าเจริญครับ ปีสี่เดือนเหมือนกันครับ
ลูกเก่า อ่านี่กับปีสี่เดือนพี่น้อง
ครับผม
โอ้สุดยอดครับ
ตัว ตัวนี้ก็คือสนามแรกก็ได้แชมป์ครับแชมป์สนามแรกที่น้องพวก
ตัวตัวดอนนี่ว่าตัวเผือกนี่ครับ
ครับผม แม่นครับ
โอ้ได้แชมป์นะครับพี่น้องตัวนั้นน่ะ
ครับสนามที่สองอยู่อ่าร้อยเอ็ดครับ
อืม แต่ว่าได้ได้สองแชมป์แล้วเอามาประกวดป่ะครับตัวเนี้ยปีนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับผม กำลังจะเตรียมตัวเข้าประกวดแล้วครับ
อืม ประกวดเมื่อนี้ป่ะครับเนี่ยหรือว่าไง โอ้ครับจะติดตามเบิ่งพี่น้องว่าจะได้ที่ว่าปีนี้ได้ลำดับป่ะ
ครับ ครับฝากติดตามน้องครับผม
ครับเดี๋ยวตัวใหญ่ๆนี่ได้น่ะ
ตัวนี้ของหมอพงษ์ครับผม
โอ้อันนี้ครับ นี่ก็ฟาร์มเพิ่นครับนี่ข้านถึงว่าพี่น้องสนใจสิไปเบิ่งยุดหน้าฟาร์มนี่เขาสิไปอยู่หม่องไหนครับฟาร์มหน้า
เอกอินเตอร์ฟาร์มอยู่ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับผม
ครับโอ้ติดตามเบิ่งอยู่จังหวัดเลยนะครับพี่น้องอยู่หน้า
ครับเข้าในเพจก็ได้ครับ เพจเอกอินเตอร์ฟาร์ม
ครับผม
ครับเฟซบุ๊กกับเอกอินเตอร์ฟาร์มครับ
ครับผม ก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้ครับคันไผสนใจควายงามตัวใหญ่ สายพันธุ์ดีๆครับ
ครับ
พี่น้อง โอ้ระดับแชมป์นะครับพี่น้องนี่
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับครับพี่ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งครับ
ครับผม
โอ้ ตัวใหญ่ครับแต่ซื้อว่าโอ้สว่าเป็นสร้าง
ท้องสุกครับ
ซื้อว่าท้องสูครับ เอามาโชว์ติครับมาประกวดว่ามื้อนี้
มาโชว์ครับ
โอ้ มาจากฟาร์มยัง
อยู่ในฟาร์มครับ
อ๋อจากวิไลฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับสารคามเขาเนี่ยแหละครับ
เพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายครับตัวใหญ่ๆ ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสครับ
อยู่อำเภอเมืองครับสารคามนะครับ
อำเภอเมืองสารคามนะครับเบิ่ง เจ้าท้องสุกครับนี่โอ้สุดยอด มีจำหน่ายน้ำเสื้อพร้อมไหมครับเนี่ย
แม่ครับหาพันครับหาพันสิบสองหลอดครับ
โอ้ ห้าพันสิบสองหลอดครับถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้ครับวิไลฟาร์มนี่ละชื่อเสียงเพิ่นโด่งดังอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งเบิ่งโอ้ คันว่าบ่แม่นเป็นควายนี่บ่มีเขานี่เป็นช้างนี่พี่น้องนี่ตัวใหญ่ข้างไงเนี่ย
ดังพี่เลยดังมาเนี่ย บ่เป็นหยัง
มาเบิ่งควายดอนครับพี่น้องควายเผือกวันนี้ อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับฟาร์มยังครับเนี่ย
อ่าสถานีควายโคราชครับ
สสถานีควายโคราชครับมีแต่ควายเผือกครับพี่น้อง
ถ่ายรูปได้ด้วยครับ
ครับผม อ่ามาจากโคราชครับสถานีควายอันนี้ชื่อว่าไงครับนี่ควาย
โรนัลโดครับ
โรนัลโดโอ้เป็นเตะบอล
พี่เพื่อนมักบอลครับ
โอ้
อันนั้นลูกเขาแรดฟอร์ดครับสิบสามเดือน
ครับ โอ้นี่ครับมาเบิ่งพี่น้องลูก
สิบสามเดือนครับ
ลูกสิบสามเดือนครับพี่น้องนี่นอนอยู่นี่โอ้งามงามครับมีตัวงาม สุดยอดครับสุดยอด นี่ตัวงาม ถ้าใครสนใจอยากไปเบิ่งฟาร์มยังไงก็ครับ
อ่าอยู่บ้านหนองแหวงตำบลหนองหว่าอำเภอบัวลายครับ
โอ้จากโคราชบัวลายโคราชครับพี่น้องกลับไปเบิ่งหน้าฟาร์มเพิ่นได้ครับ
ครับผม รถติดถนนมิตรภาพ
เจ้า ถนนมิตรภาพครับพี่น้อง เจ้าโรนัลโดครับ
ครับ
เตะบอลกับเจียงเบิ่งตีนเบิ่งโอ้ยแข้งขาใหญ่ครับ
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดี
สุดยอดสุดยอด
ๆยืนดีๆเวลายืนดีๆ
เชื่องเชื่องครับพี่น้อง ไปอยากได้ควายเผือกไปก็รับไปผสมได้ครับนี่เพิ่นก็มีน้ำเสื้อน้ำหยัง
ครับ น้ำน้ำเชื่อมีอ่าขายชุดละห้าพันครับผสม
ครับผม
สิบห้าหลอด
สิบห้าหลอดห้าพันครับ
ครับ ครับผสมจริงอะห้าพันบาทครับให้สามเทีย อ่าหลอดละห้าร้อยย้ายสิอ่าห้าพันสิบห้าหลอดครับชุดหนึ่ง
อืม ไปสนใจก็
มีครับแถวหมอหมอแถวบรบือมีครับว่าจะสั่งเดี๋ยวเรียนมาส่ง
ติดต่อเพิ่นได้นะครับ มีอันเบิ่งทางเฟซทางไลน์มีบ่ครับติดต่อกัน
อ่าพิมพ์เข้าไปสถานีควายครับ
ทางสถานีควายนะครับนี่
มีเพจ แมนครับ
ครับผม ถ้าไปสนใจก็ไปเขาในเพจนี่ครับสถานีควายโรนัลโดนี่ครับเจ้าโรนัลโด
ครับ ครับ
ซี อาร์เจ็ด
สี่ปี
อายุสี่ปีครับพี่น้อง
อ่า ครบครบมกราครับมกราครับสี่ปี
ครับผม
สามมกราสิบห้ามกราเนี่ยครับได้เห็น
ครับผม สุดยอดครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผม
สีโอรสนะครับ หมายเลขห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดของใครครับกลับหรือยัง หัวอาหารครับห้าสิบเจ็ดไหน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  ไหน นะครับรับเลย ห้าสิบเจ็ดครับอ่ารับหัวอาหารจากร้านคุณตะวันรัตน์เลยครับ อ่า ถ่ายรูป
ตอนนี้มอบน้ำให้สนับสนุนกี่แพ็คครับผม สี่สิบแพ็คครับพี่น้องอยู่รอบหลังปรบมือให้กันหน่อยครับผมสี่สิบแพ็คมาให้พี่น้องชาวควายวันนี้นะครับ
พี่นะตัวนี้นะ ไปตรงนี้นะ ถามมันเป็นส้นหรอ
ขายวัสดุก่อสร้างท่านก็มีน้ำใจสนับสนุนงานนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ วันนี้น้ำ สี่สิบแห่งครับ ครับการรวมนะครับ เราจะ
หอมมันนี่ เขาลุ่นเป็นบักกะพวนขึ้นมา
อันนี้เป็นของสนับสนุนจากพี่โชคนะครับโชคร้านอะไรครับร้านพี่โชคขายหมวกนะครับขายหมวกขาย ครับ สองใบนะครับโอ้โหสวยงามมากครับ สวยงามมากเลย บางสื่อนะครับประชาสัมพันธ์นะครับบางสื่อนะครับ ร่วม ลงนะครับร่วม เพื่อแจกของให้กับเกษตรกรนะครับ
กล้วยแล้วคนเสียงเบิดพอดี
อยากร่วมสนุกนะครับตามต่างนะครับ ตามเจ๊ไก่เลยครับเสื้อมีเสื้อมาสนับสนุนนะครับ
เอ็มถูออกเอ็ม
ครับ คนเปียกก้อนกล้วยนี่ เจ้ากล้วยเสียคนเปียกเบิด น้ำอาบด้วย